เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำขนมไข่นุ่มๆอร่อยๆอบด้วยหม้ออลูมิเนียมมาฝากทุกๆท่านค่ะ สูตรนี้สามารถทำง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะคะ สำหรับส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้ค่ะ แป้งสาลีวันนี้ใช้ตราบัวแดงนะคะ ลูกเกดน้ำตาลป่น กลิ่นวานิลา น้ำมะนาว น้ำมันพืช ผงฟู เกลือป่น นมข้นจืด แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ สำหรับรายละเอียดและส่วนผสมทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะ ถ้วยคัพเค้กก็มีกระดาษรองแบบนี้ด้วยนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะนำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟค่ะ เปิดไฟแรงแล้วรอให้น้ำเดือดเลยนะคะ พอน้ำเดือดแบบนี้ก็ปิดไฟเลยค่ะ นำชามผสมลงไปวางบนหม้อเลยค่ะ แล้วนำไข่ไก่ลงไปในชามผสมค่ะ จากนั้นก็ใช้เครื่องตีมือถือลงไปตีไข่เลยค่ะ ถ้าหากท่านไหนไม่มีก็ใช้ตะกร้อแทนก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลป่นค่ะ ใส่ทีละน้อยนะคะ ถ้าหากท่านไหนไม่มีน้ำตาลป่นเราก็นำน้ำตาลทรายเนี่ยแหละค่ะ จะเอาไปปั่นหรือไปโขลกก็ได้นะคะ เพื่อง่ายต่อการละลายค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ กลิ่นวานิลา กลิ่นวานิลาก็จะช่วยดับคาวไข่ค่ะ ตะล่อมขอบชามด้วยนะคะ ตีไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะมีเนื้อเนียนหรือว่าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ใช้เวลาขั้นตอนการตีก็ราวๆห้านาทีนะคะ ให้ได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เขาจะไหลลงเป็นแพแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำชามผสมออกจากหม้อน้ำร้อนเลยค่ะ แล้วก็มาร่อนแป้งกันต่อค่ะ ร่อนลงไปในไข่ที่เราตีไว้เลยนะคะ ตามด้วยผงฟูค่ะ แล้วค่อยตะล่อมทุกอย่างให้เข้ากันแบบเบามือนะคะ จากนั้นก็เติมนมข้นจืดลงไปทีละน้อยค่ะ เติมไปตะล่อมไปแบบนี้นะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ตะล่อมเบาๆแบบนี้นะคะ จนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันได้ดีค่ะ ปาดขอบชามผสมด้วยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็เติมน้ำมันพืชลงไปค่ะ ค่อยๆเติมไปคนไปแบบนี้นะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันแบบเบามือเหมือนเดิมค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันได้ดีแล้วก็นำหม้ออลูมิเนียมหรือว่ารังถึงขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ นำตะแกรงมารองด้วยนะคะ ใช้ไฟอ่อนสุดเลยค่ะ จะวอร์มหม้อไว้ก่อนที่เราจะนำขนมขึ้นอบค่ะ แล้วนำแป้งที่เราผสมไว้ใส่ถุงบีบแบบนี้ค่ะ ปิดท้ายถุงไว้ด้วยนะคะ แล้วบีบลงใส่ถ้วยคัพเค้กค่ะ บีบให้เต็มถ้วยเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ลูกเกดลงไปค่ะ อีกสักพักเขาก็จะจมลงข้างล่างนะคะ รสชาติของลูกเกดอมเปรี้ยวอมหวานเวลาเคี้ยวกับขนมไข่นี่เข้ากันมากๆเลยค่ะ ก็ทำให้ไม่ติดคอด้วยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็นำขึ้นไปอบเลยค่ะ ปิดฝาด้วยนะคะ ใช้ไฟอ่อนสุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เวลา ยี่สิบ นาที เนื่องจากถ้วยคัพเค้กเรามีขนาดเล็กค่ะ อันนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วนำออกจากหม้อมาพักไว้เข้าเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ หม้อเขาก็ยังอยู่ดีอยู่นะคะ ไม่มีไหม้เลยค่ะ แล้วมาอบแป้งส่วนที่เหลือกันต่อค่ะ จะใช้ถ้วยคัพเค้กขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็นำขึ้นไปอบเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าจะใช้เวลาอบประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เนื่องจากว่าถ้วยคัพเค้กเขามีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ อันนี้ก็ครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วนะคะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเราอบใช้ไฟอ่อนๆ หม้อเขาก็ยังดูดีอยู่ทั้งๆที่เราอบไปสองเที่ยวแล้วนะคะ พักไว้ขนมเขาเย็นเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันค่ะ เนี่ยค่ะ ขนมดูนุ่มๆแล้วก็ฉ่ำๆไม่แห้งเลยนะคะ มาดูข้างในกันค่ะ เนื้อข้างในเขานุ่มมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าก็มีความกรอบด้วยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมกลมกล่อมยิ่งเวลาเคี้ยวโดนลูกเกดนี่เรียกน้ำลายได้ดีไม่ทำให้ติดคอเลยนะคะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูขนมไข่อบด้วยหม้ออลูมิเนียมทำได้ง่ายๆที่บ้านเราเลยนะคะ รับรองว่าใครๆก็ทำได้ค่ะ แถมรสชาติก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูค่ะ ค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ